เอาละครับอรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้ <laughs> เจอกันอีกแล้วครับกับ นายแทนนะครับชวนทำอาหาร มาช่วงเช้าบ้าง ช่วงเย็นบ้างนะครับ วันนี้มื้อเช้าที่อยากจะทำกินก็คือพอดี ผมมีฟักทองเหลือ นะครับเพราะว่าวันนั้นซื้อมาเพื่อที่จะทำ แกงเห็ด แล้วก็ใช้ ซื้อมาเยอะ เพื่อจะทำอีกเมนูหนึ่งก็คือ ฟักทองผัดไข่แม่ เมนูแสนง่ายเริ่มเลยนะครับ อันดับแรกก็ตั้ง เปิดกระทะให้ร้อนนะครับ ตีกระเทียม เสียงดังสนั่นนะ <laughs> ได้อารมณ์จริงเลยตีตบกระเทียมเนี่ย <laughs> แล้วก็วันนี้ ผมจะใช้น้ำมันหมูนะครับ ในการผัดนะฮะ เริ่มเลยมีกากหมูด้วย เอาละ เมนูนี้เป็นเมนู ที่ว่าหลายๆคนก็ โปรดปรานนะเนาะ <laughs> ผมก็คนหนึ่งอีกเช่นกัน เมนูโปรดประโยชน์เยอะ <laughs> วิธีทำก็ง่าย เริ่มเลยนะครับ ใส่กระเทียม ไปเจียวให้หอม วันนี้แดดดีจังเลยครับเนี่ย เข้าหน้าหนาวแต่ร้อนร้อน อากาศ ร้อนสุดยอด แต่ว่าก็มีกลางคืนก็อากาศจะเย็นวูบๆหน่อยนะครับ อากาศ ลดเร็วฮะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ทิฟฟี่ห่วงใยทุกคนนะครับ <laughs> เอาละครับพอกระเทียมเหลืองแล้วนะครับก็จะใส่ ฟักทอง นะครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำสต๊อกหรือว่าน้ำเปล่านะครับ อ่า ใส่เยอะหน่อยนะครับ และทีนี้ก็คือ เหมือนกับการ ต้มเขาด้วยนะฮะ ต้มให้ให้เขาสุก แล้วก็รอจนน้ำงวด งั้น ผมขอเวลา แป๊บหนึ่งนะครับ เคี่ยวเขาก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ ว้าว ปล่อยให้ อ่า มะระสุกได้ที่แล้วนะครับ เอ้ย มันจะมะระที่ไหนนะ ฟักทอง แหม พูดผิดอีกแล้ว โอเคนะครับ เช็คดูนุ่มแล้วครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการ การปรุงรสแล้วครับ การปรุงรสของผมก็เริ่มต้นด้วยที่ซีอิ๊วขาว นะครับ อ่า นิดนึง เพิ่มความเค็มความหอม ของสิ่งซอสปรุงรสนะครับ อันนี้ใช้ของง่วนเชียง โอเค ตัดความเค็มด้วยน้ำตาลทรายนะครับ เนื้อฟักทองมีมีความมันกับความหวานอยู่แล้วนะครับผม ผมจะใส่น้ำตาลทรายไม่เยอะนะ เพราะว่าอยากได้ความหวานจาก ฟักทองมากกว่า แล้วตามด้วยพริกไทย อืม ถ้าทำให้เด็กกินก็ ไม่ต้องใส่พริกไทยเยอะนะครับ พอผัดสองสิ่งให้เข้ากันก็คือ ได้เวลาใส่ไข่แล้ว <laughs> ใส่ไข่เป็ดนะครับ สไตล์ผม แล้วทีนี้ก็คือรอให้ไข่เป็ดเซตตัวนะครับ สไตล์ผมวันนี้ผมจะ อ่า โอ้โห เสียงเครื่องบินดังจัง ผมจะใส่ ไข่เป็ดที่หลังนะครับ เพราะอยากให้เขาไป เคลือบอยู่ฮะ นี่ก็ผัดร้อยไข่สุก อืม น้ำน้อยไปหน่อย เดี๋ยวกระทะจะไหม้ อ่า โอ้โห <laughs> วันนี้ปล่อยให้ ฟักทองค่อนข้างเละเลย <laughs> อื้อหือ เอาละครับ หลังจากที่ ไข่สุกแล้ว ก็โรยนิดหน่อยด้วยต้นหอม เพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นหอม ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่พอดีผมเหลืออยู่ ก็เลยใช้งานเขา ปิดไฟ จัดจาน เพราะว่าหิวแล้ว มีคนรอกินอยู่ เอาละ โอ้โห จานนี้ครับ ถ้าถ้าซื้อมาทำเองนะ ราคาไม่แพงหรอกครับ ฟักทองก็ราคา ไม่สูงมาก ไข่สองฟอง <laughs> ที่เหลือก็เป็นเครื่องปรุงอื่นๆเอาละครับ ได้แล้วครับสำหรับมื้อเช้านี้ ฟักทองผัดไข่ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะครับ ของโปรดประโยชน์เยอะ <laughs> ไปจำสโลแกนใครเข้ามาเนี่ย <laughs> อยากให้คุณลองทำนะครับ ผมว่าเอ่อ <laughs> มันมีประโยชน์ดีฮะ งั้นสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ